ดูมะปรางนอนอ่ะลูกมะพร้าวก็นอน เออหนูจะมาร้องขอเข้าห้องแอร์คนเดียวได้ไงไม่ได้มะยงมะยงยายดุมะยงยายดุ ยายดุจริงๆมะยง ไม่ต้องเลยยายดุยายดุ ยายดุ ดูน้องนอนกันหมดแล้ว เห็นไหมดูมะปรางนอนอ่ะลูก ตัวเองนอนมากเจลเย็นก็มีนอนบนเจลเย็น ตัวเองไม่อยากนอนบนเจลเย็นเองช่วยไม่ได้ เห็นไหมน่ะมะปรางนอน ยายดุนะ ยายขี้ดุนะ เห็นไหม ดูมะปรางนอนสบายเลยเนี่ยพัดลมก็มีเจลเย็นก็มี ตัวเองจะร้องขอเข้าแต่ห้องแอร์ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องรอยายกินข้าวก่อน ดูมะม่วงก็ร่วง เห็นไหมสาหร่ายก็นอนนอนลุงเนาะ ไม่รู้ติงลี่ไปนอนตรงไหน